เออเออ
เรากำลังจะไปไหนครับวันนี้ครับ สอบถามหน่อยครับ วุ่นวายครับวุ่นวายมากๆครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถไฟฟ้านะครับ
สถานีรถไฟฟ้าสายหยุด
สายหยุดนี่ครับ
นี่แหละที่เราขึ้น
ถึงแล้วครับสถานีสายหยุดนะครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นบันไดครับ ประมาณหนึ่งพันเก้าครับ สายไฟโยงไปเมื่อวานครับนะครับสายไฟ มาแล้วครับ รถโคตรเยอะแล้วครับ อย่างเขาว่ากันนะครับในเมืองนี่แสนวุ่นวายครับ อย่างที่ว่าแหละครับ ในกรุงเทพที่แสนวุ่นวายนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปจตุจักรครับ
ตอนเนี้ยเราอยู่ที่ตรงนี้สายหยุด แล้วเราอ่ะจะต้องนั่งรถไฟมาตุ๊ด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  มาอยู่ที่หมอชิด
โอ้ยทำไมไกลจัง เออ
หมอชิดอันเนี้ย เราจะเปลี่ยนขบวนมานั่งใต้ดิน
โอเค
ก็คือเรานั่งลอยฟ้ามาแล้วอ่ะเราจะไกลมากเลยอ่ะใช่นี่ไง จากเนี่ยสายหยุด เอ็น สิบเก้า วิ่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมาอยู่ที่หมอชิดแล้วเรียกย้ายขบวนไปนั่งใต้ดินแล้วก็ลง
จากที่รอซื้อตั๋วอยู่ครับเรามาถ่ายวิวรอบๆกันครับ ว่าในเมืองเป็นยังไงครับ นี่แหละครับสสยามเมืองยิ้มนะครับ เรารอซื้อตั๋วอยู่นะครับ เพื่อเดินทางไปจตุจักรครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องซื้อตั๋วไป
บรรยากาศโดยรอบนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์วันที่ สองนะครับ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้แหละครับ เราซื้อตั๋วรอซื้อตั๋วนะครับ ตอนนี้ครับ
อยากลองเหรอ
มาดูเส้นทางที่เราจะไปจตุจักรนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี สายหยุดนี่นะครับ เราขี่มา ล่อมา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 มาลงตรงนี้ครับ นี่ครับสวนจตุจักรนะครับต่อ ต่อจากนี้นะครับมาลงจตุจักรนะครับ ก่อสร้างกันแล้วแสนวุ่นวายนะครับ เออขอจบ การเสนอเพียงแค่นี้ครับ
หาตัวคนที่เอา แต่เอาไปขายของคนเดียวใช่ปะ ถ้าไม่ขายในพวกไฟฟ้า
ตอนนี้นั่งรถไฟฟ้านะครับ เรากำลังนั่งไปจตุจักรครับ
โอ้โอ้นักเรียน
พหลโยธิน ห้าสิบเก้า
ตัวเล็กนิดเดียวตัวนี้น่าอยากน่าสั้น
พหลโยธิน fifty-nine
ว่าไปไหนนี่
แก่แล้วเนี่ย
ฮะไปไหนพูดเหรอ
รู้สึกเลยเหมือนไกด์ทัวร์เลยว่ะ มา ทีนี้ เราทำว่าหมอชิดต้องไปทางนี้ แล้ว
กระรอกอะไรซื้อกระรอกอะไรมาครับ นี่เหรอแบบนี้เหรอ ตัวอะไรอ่ะ
นี่คือตัวอะไรอ่ะ มันเป็นสฟิงค์เหรอ
ตัวใหญ่แน่เลยหนักๆเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลวัยรุ่น
ซื้อไปเลี้ยงเหรอ วิ่งปะเนี่ยอ๋อตัวเล็ก
ฮัลโหลวัยรุ่นโอ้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 
อันนี้เทานี่ไม่ใช่ นกคุ้มครับ
ไก่อะไรนะคะ
ที่โชว์ มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนอีแรงอ่ะ
นี่
ครับ
ตัวใหญ่เท่ากล่องเลยจ้า
ตัวเล็กพันเจ็ดครับ ไอ้นี่พันเจ็ดสองพันสองสองพันหก
ยังไม่เลยค่ะแบงค์เทาสองใบ
ครับ
มีทอนด้วยสองร้อย
ครับ ตัวนี้จะเล็กกว่าพี่ ตัวนี้มันจะโตกว่าตัวนี้มันจะโตกว่า
อ๋อ อ๋อแล้วแต่ไส้
ครับ
อันนี้หนึ่งเดือน
อันอันนี้เดือนหนึ่ง
ตัวนี้ประมาณสามเดือนครับ
อ๋อสามเดือน
ครับ